108,900 เรื่องสนุกครับสนับสนุนโดย โต๊ะ Snooker Hunter ครับอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกครับ ตอนนี้พร้อมแล้วขอต้อนรับครับขอทุกท่านพบกับอาจารย์กุ้งครับแห่ง Niche Cue ครับ สวัสดีครับอาจารย์กุ้ง
ครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับรอนานไหมครับ <laughs> นะครับ
อ่า
นะครับอาจารย์กุ้งครับตอนนี้อาจารย์กุ้งอยู่ที่ไหนครับเนี่ยผมเห็นภาพบรรยากาศข้างหลังคุ้นๆจังเลย
มาอยู่โรงเรียนครับอยู่โรงเรียน
อ๋ออยู่ที่โรงเรียนนะครับ อยู่ที่โรงเรียนนะครับอาจารย์กุ้งครับ เข้าเรื่องเลยครับแล้วเดี๋ยวจะได้กลับมาว่ากันเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งต่อขออนุญาตเข้าเรื่องเลยครับเรื่องที่ได้เกริ่นไว้ในเรื่องของ ระหว่าง ทองเหลืองกับหัวไทเทเนียมที่เราจะคุยกันในวันนี้คือเรื่องนี้ครับขออนุญาตเปิดรูปให้ดูก่อน ครับผมอาจารย์กุ้งช่วยเล่าหน่อยครับว่าวิวัฒนาการระหว่างปอกทองเหลืองกับปอกไทเทเนียมมันเกิดขึ้นยังไงครับ
เมื่อก่อนที่ทำคิวกันใหม่ๆเนี่ยเราก็มีวัสดุอยู่สองอย่างที่ทำเป็นปลอกนะครับก็เป็นทองเหลืองกับสแตนเลส
ครับ ครับ
เนื่องจาก
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยไทเทเนียมมันยังไม่แพร่หลายแล้วก็ราคาสูงมากสูงกว่าปัจจุบันมาก
ครับ ครับ ครับ
หลายๆช่างก็พยายามหาอะไรที่มันแข็งกว่าทองเหลืองมาใช้ แต่มันก็ได้แค่สแตนเลส
อืม
ซึ่งทำออกมาแล้วมันก็ได้หนาเท่ากับทองเหลือง
อืม
ซึ่งตัวสแตนเลสเนี่ยมันแข็งกว่า แล้วก็หนาเท่าทองเหลืองเนี่ย
ครับ
มันทำให้ เกิดความกระด้าง เกิดความกระด้างการส่งคิว
ครับ ครับ
เพราะตอนนี้มันยังไม่มีไทเทเนียม
อาจารย์กุ้งพูดดังนิดนึงครับอาจารย์ครับโทษทีครับ
ครับครับ
อาจารย์กุ้งพูดดังดังนิดนึงครับ
ได้ยินไหมครับ
เบาเสียงเบาไปหน่อยครับ
อ๋อเมื่อ ครับได้ยินแล้วได้ยินไหมฮะ ดังสุดแล้วครับ
อา ดังสุดแล้วเหรอครับอืม
ดังสุดแล้วครับ
ดังสุดแล้วเหรอครับอ๋อโอเคโอเคโอเค
ครับ
นะครับต่ออาจารย์พูดดังนิดนึงนะครับเพราะว่าเสียงมันเบาขอดังนิดนึง ต่อเลยครับ
ครับครับ
วิวัฒนาการ
ก็ปัจจุบันเนี่ยเรามีไทเทเนียมซึ่งราคามันถูกลงมาก
อ๋อครับ
ถูก ถูกลงมากเราก็เลย ทางผมเนี่ยพอได้ผลิตไทเทเนียม
ครับ
รุ่นใหม่
ครับ
ที่มีสเปคมาจากอังกฤษที่เขาให้ผมทำส่งไปอังกฤษนะครับ
ครับ
เขาให้สเปคมา ซึ่งเขาทดสอบมาแล้วว่าสเปคประมาณขนาดนี้ที่เห็นในภาพเนี่ย
ครับ
เป็นกำลังดีเป็นดีที่สุด
อืมดีที่สุด
ในการเอาไปใช้กับคิว Snooker
ครับ
ครับมันบาง
อืม
บางเท่ากับ0.7 มิ
0.78
ล 0.78 มิล
บางมาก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 ครับ
บางมาก เบามากบางแล้วก็เบามากแล้วก็ ความสูงก็อยู่ 6.8 มิลแค่นั้นเอง
อะฮะ
ความสูงของไทเทเนียมนะฮะ
ทีนี้ เขาพูดกันครับอาจารย์กุ้งว่า ใช้ปอกไทเทเนียมแล้วเนี่ย มันไม่ดีสู้เท่าปอกทองเหลือง ไม่ว่าจะเป็นการเผื่อไม่เผื่ออาจารย์กุ้งขยายความนิดนึงครับช่วยอธิบายหน่อยครับว่ามันจริงเท็จแค่ไหน
คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราใช้ตัวสแตนเลสที่มันหนาเนี่ยมัน
ครับ
จะทำให้กระด้างใช่ไหมครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาคิด
ครับ
แล้วก็ลองมาแล้วว่าถ้ามันบางขึ้นแล้วก็ให้เนื้อไม้ที่สัมผัสลูกขาวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเนี่ย มันทำให้ส่งผลดีกับการแทงลูกขาว
อา
คือเราจะแทงแบบแทงแรงหรือแทงเบาเวลาเราไซส์ไปเนี่ย
ครับ
มันจะไม่ถีบ หรือถีบก็ถีบน้อยลง
อืม ครับ
แล้วก็ทำให้ขนาดของ หัวคิวที่เราใช้อยู่เนี่ยไม่ลดนะครับเพราะเนื่องจากไทเทเนียมเนี่ยมันแข็งมาก
อืมก็คือปั่นกระดาษทรายอะไรพวกนี้มันก็ทนกระดาษทรายเอาไม่ลงว่าอย่างงั้นเถอะไม่คอดใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ใช่ใช่มันต้องใช้กระดาษทรายพิเศษของ
ครับ
ไทเทเนียมเลยถึงจะลงนะครับ
อา
คือการที่เราแทงไปเนี่ยพื้นที่หน้าสัมผัสของเนื้อไม้เนี่ยมันเยอะขึ้น
ครับ
แล้วก็มันทำให้เวลาที่เราแทง side ไปเนี่ยมันไม่ค่อยถีบ ซึ่งนักกีฬาชั้นนำของประเทศเราแล้วก็ระดับโลกในแรงอาชีพเนี่ย
อืม ครับ
ท็อป ของโลกเนี่ยเขาก็ใช้กันหลายคนนะครับ
ครับอืมนี่อาจารย์กุ้งครับในรูปเนี่ยครับเห็นไหมครับว่าปลอกทองเหลืองเนี่ย มันหนาอะครับ อันนี้คือแบบปกติมันจะเป็นเกลียวแล้วก็ขอบของมันจะหนาอย่างเงี้ยเวลาทำหัวคิวก็จะเห็นกันว่าจะเหลือเนื้อไม้ในทองเหลืองเนี่ยค่อนข้างน้อยถูกไหมครับอันนี้ใช่ไหมครับที่เขาเรียกว่าพื้นที่ของไม้ที่จะ
ใช่ครับใช่
impact กับหัวกับลูกสนุกถูกไหมครับกับลูกขาว
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
อ๋อ ทีนี้ปลอกไทเทเนียมดูสิครับว่ามันมีช่องว่างช่องว่างตรงนี้คุณผู้ชมครับมันจะเป็นเนื้อไม้เข้ามาแทนที่ถูกไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับใช่
เพราะฉะนั้นมันไปคาบเกี่ยวมันส่งผลที่อาจารย์อธิบายครับว่าถีบไม่ถีบก็คือพื้นที่ของไม้มันมีน้อยกับมีมากมันต่างกันมันส่งผลต่างกันถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่
อ๋อครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกรูปหนึ่งอาจารย์ครับทีนี้ สมัยก่อนเขาบอกว่าไทเทเนียมไม่ดี
ครับ
อาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยครับคำว่าไม่ดีของสมัยก่อน ผมก็เคยได้ยินมาสแตนเลสก็ไม่ดี
คือเมื่อก่อนเนี่ย เทค
<chuckles> ไทเทเนียมก็ไม่ดี
เทค เทคโนโลยีบ้านเราเมื่อก่อนมันทำบางขนาดนี้ไม่ได้ครับ
อืมอ๋อ
เครื่อง มือตัวเครื่องมือมันทำบางขนาดนี้ไม่ได้
ครับครับเข้าใจแล้ว
แต่สมัยนี้เครื่องมือมันทันสมัยขึ้นมันสามารถทำให้บางขึ้นได้ แล้วไทเทเนียมมันก็ถูกขึ้น
อา ครับ
กว่าสมัยก่อนเยอะ มันก็เลยสามารถที่จะเอามาทำตรงนี้ได้
ครับ อืม ครับอืม ก็คือมันขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีสมัยก่อนมันทำไม่ได้ถูกไหมครับมันทำให้มันบางขนาดนี้ไม่ได้นะครับซึ่ง
ครับ ครับครับ
อันนี้ไทเทเนียมไหมครับตัวเพจอันนี้อาจารย์
อ๋อตัวนี้เป็นหอยมุกไฟครับ
อ๋อหอยมุกไซต์แหมผมก็เข้าใจผิดนี่คือ นี่คือ
ไทเทเนียม
หัวไทเทเนียมนะครับ
ครับครับ
ผมอาจจะให้มาดูรวมๆก่อนนะครับ
คือตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้คิดเองนะครับทางฝรั่งก็ส่งสเปคมาให้ผลิตส่งเขาอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ อืมครับผมครับ
ครับ
แล้วมันก็ส่งผลดีด้วยคือใช้แล้วลองดูแล้วอาจารย์ก็ทดสอบแล้วว่ามันใช้ได้จริงดีดีจริงถูกไหมครับ
คือ มันค่อนข้างจะยากสำหรับคนที่ใช้ทองเหลืองมาจนชิน คือทองเหลืองเราแทงทองเหลืองเนี่ยเราแทงเนี่ยมันต้องเผื่อใช่ไหมฮะ
อ๋อ ครับ
ต้องเผื่อแต่พอเขาไปใช้คิวที่มันไม่ต้องเผื่อเนี่ยความเคยชินในการเผื่อเนี่ย มันส่งผลกับการแทง
ครับ
ว่า
ใช่
มันไม่ดีเขาก็ว่ามันไม่ดี
อ๋อ
แต่ถ้าค
อ๋อมันเป็น
นเริ่มต้นสตาร์ทจากไม่ต้องเผื่อเนี่ย
ครับ
แล้วแทงลงเนี่ย แล้วก็ชินกับการไม่ต้องเผื่อเหลี่ยมเนี่ยเมื่อชินแล้วเนี่ยผมว่า
ครับ
มันก็แทงได้ดีขึ้นนะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับใช่
ทำไมเราต้องไปเผื่อมัน
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ในเมื่อเราไม่ต้องเผื่อก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับอาจารย์กุ้งครับแล้วนี่ที่รูปนี้ครับสรุปแล้วคือรูปปอกทองเหลืองครับที่อาจารย์เอามาให้ดูเป็นทองเหลืองนะครับซึ่ง
อ๋อ ปัจจุบันเนี่ย ที่โรงงาน
อาจารย์เล่าหน่อย
นิสคิวเนี่ยใช้ปลอกทองเหลืองบางบาง
ครับ
จะไม่ใช้ปลอกทองเหลืองหนา
แบบนี้เลย
ครับซึ่งเป็นวิวัฒนาการของปลอกทองเหลือง
อืมด้วย
อีกประการหนึ่งของโรงงานเราเพื่อที่จะช่วยให้พื้นที่สัมผัสของหน้าไม้ที่รับแรงกระแทกเนี่ยมากขึ้น แต่เป็นการ
อืม
ใช้เพื่อป้องกันไม้ไม่ให้สึกหรอเร็วเท่านั้นเองแต่เพิ่มพื้นที่สัมผัสหน้าไม้มากขึ้น
ครับ
ฟีลลิ่งที่ออกมามันก็ดีกว่าทองเหลืองหนานะครับ
อืม อ๋อครับดีกว่าเลยใช่ไหมครับเท่าที่ทดสอบมา
ครับ ดีกว่าเลย ดีกว่าเลย
ครับผม อืมแล้วในรูปอะครับอาจารย์อันนี้มันคือ
ไทเทเนียม
ในส่วนของไทเทเนียมที่อยู่ตรง ไว้ต่อจอยถูกไหมครับ อันนี้
ครับคือตัวตูดตัวเมียเนี่ย
ครับ
ที่เราทำเป็นไทเทเนียมเนี่ยเนื่องจากว่า มันค่อนข้างราคาจะสูงแต่ที่มันเอามาใช้เนื่องจากว่าเรามีฟอนต์ยี่ห้ออยู่ตรงตูด
ครับ ครับอืม
ถ้าเป็นทองเหลืองใช้ไปพักเดียวมันฟอนต์มันหายฟอนต์ยี่ห้อมันสึก
สึก อาสึก อามันสึก
แต่ถ้าเป็นไทเทเนียมเนี่ยโอ้อยู่คงทนเลย
อ๋อครับผมอา
ใช่ไหม นั่นคือเหตุผล
แล้วก็น้ำหนักด้วยอาจารย์ถูกไหมครับผมพูดอย่างงี้ถูกไหม
โอ้เบาเบามากเบามากเลย
เบามากใช่ไหมครับอืม
ครับ เบามาก
นี่ๆผมให้ดูรูปนี้หน่อยเป็นกรรมวิธีของทองเหลืองดูสิครับว่าทาง Next Skill ทำออกมา ก็คือบางนะครับ บางเอาเป็นว่าเขาเรียกอะไรบางเท่ากับไทเทเนียมนะครับ
ครับ
ซึ่ง
ครับ
feeling อาจารย์อันนี้สีดำนี่คืออะไรอาจารย์
อันนี้ไฟเบอร์ฮะไฟเบอร์
อันนี้เป็นไฟเบอร์อืม
ตัวนี้เนี่ยทางจีนเนี่ยเขาสั่งทำไม้สนุกที่ไปแทงต่อบอลเนี่ยเยอะมาก
อ๋อใน eight ball เนี่ย eight ball
ครับจีน ใช่ฮะจีนกับแถบ UK ที่เขาเล่น eight ball เนี่ยเขาสั่งเขาจะใช้ปลอกตัวนี้
ครับ
ferrule ตัวนี้ไปทำ
อืมครับ นี่ก็คือ อาจารย์ครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยท่อนต่อกลางอะครับไม้สองท่อนเนี่ยถ้าเป็นไทเทเนียมมีไหมอาจารย์ทำยังยัง
มีครับมีครับนะครับ
มีเหมือนกันนะอ๋อ
มี ผมจะไปใช้ในรุ่น
อ่า
คิวสองท่อนที่ราคา20,000กว่า up แล้วก็จะไปใช้ในรุ่นโฟซึ่งใช้เป็น
อ๋อ ครับ
ข้อต่อที่ ที่ไม่เห็นนะที่ไม่เห็นไม้อะรุ่นโฟนะครับรุ่นนี้ก็
อืมอืมอืม
เป็น5/4เป็น4/5
ครับ
ไม่ใช่ 3/4คิวสองท่อนปกติทั่วไปเป็น3/4ใช่ไหมครับ
อืม ครับอืม
แต่ของเราเป็น 4/5ใช้ไม้ปลายเต็มประสิทธิภาพ
อืม ครับ
แต่ตัว
อืม
โฟเนี่ยมีให้ทดลองแทงแล้วแต่ยังไม่ได้ออกตลาด
ครับ
น่าจะออกตลาดน่าจะเป็นเดือนหน้านะครับตอนนี้ให้นักกีฬา
อืม
test หลายคนก็
ครับ
ถือว่าพอใจอยู่นะครับ
ครับ มาถึงคำถามอาจารย์ครับผมถามนิดนึงสมมุติว่าปัจจุบันเนี้ยถ้าผมมีไม้คิวอันหนึ่งมันเป็นปลอกทองเหลืองเก่า
ครับ
แล้วจะไปใส่เป็นหัวไทเป็นปลอกไทเทเนียมได้ไหมครับ
ครับ ครับ
ได้ไหมครับต้องตัดต้องอะไรไหมอาจารย์กุ้งช่วยอธิบายหน่อยครับ ต้องทำไงบ้าง
ถ้าตัด ถ้าตัดจะดีกว่าเพราะว่าเนื้อไม้มันเต็ม แต่ถ้าเราไม่ตัดเราก็ใช้วิธีการพอกแล้วก็กลึงใส่เข้าไปใหม่
อ๋อ
ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ เพราะว่าหัวทองเหลืองเก่ารุ่นเก่าเนี่ยทองเหลืองมันใหญ่หนา กินเนื้อไม้ไปเยอะแล้วคือเขาจะสูญเสียเนื้อไม้ตั้งแต่แรกไปแล้วแต่พอเป็น
ครับ
ปอกไทเทเนียมซึ่งปอกมันบางมันก็จะเหลือช่องว่างมีสองอย่างคือต้องตัดก่อน
ครับ
กับอีกแบบหนึ่งไม่ตัดก็คือพอก
ครับ
ถูกไหมฮะแล้ว
ใช่
ในกรณีที่ถ้าพอกล่ะครับมันส่งผลคุณภาพ drop ไหมมันแตกไหมมันจะหลุดไหมตัวพอกอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์ช่วยอธิบาย
มันก็ด้อยกว่าตัดนะ
ด้อยกว่าตัดอืม
คุณภาพออกมาด้อยกว่าตัดครับด้อยกว่า
อืมแต่ว่านั่น
เพราะพื้นที่
มันไม่ใช่เนื้อไม้จริงๆถูกไหมฮะอาจารย์การพอกเนี่ยอาจารย์ใช้อะไรพอกขออนุญาตถามได้ไหมแบบมันจะ
ถูกครับถูกครับ ครับ ก็เป็น
แน่
ขุยไม้แอดเป็นฝุ่นไม้แอดพอกกับกาวร้อน
อ๋อก็คือ
ครับ
มีกรรมวิธีแบบนั้นนะครับ
ครับครับ
อืมครับแล้วการตัดเนี่ย จะใช้สูญเสียความยาวของไม้ประมาณเท่าไหร่ครับเผื่อใครสนใจอยากจะลองดู
ก็ปอกทองเหลืองเต็มนะครับ
ปอกทองเหลืองเต็มก็ประมาณเซนหนึ่งถูกไหมฮะเซนนิดๆถูกไหมฮะ
ก็ถ้าความสูงของปอกทองเหลืองโดยปัจจุบันที่เขาทำกันก็ประมาณ8 มิล
อาครับ
ประมาณ 8 มิล
ครับ
บางเจ้าก็10 มิล
อื
ต่างกันไปครับ
ม ครับครับทีนี้ บางคนบอกว่า อยากจะลองแทงดูก่อน ปอกไทเทเนียมผมถามนิดนึงครับจะไปลองได้ที่ไหนอาจารย์หรือว่าเข้าไปที่
ก็
ร่มเกล้าซอย5
ร่มเกล้าซอย5ก็ได้หรือว่าไปที่มาที่จันทบุรีก็ได้ได้สองที่
ครับ อืมเพราะว่า
มีให้ลองทั้งสองที่
มีให้ลองทั้งสองที่นะครับว่า feeling ของปอกไทเทเนียมเป็นยังไงนะครับ
ครับ
แล้วก็ ข้อดีข้อเสียอาจารย์ก็พร้อมจะอธิบายไปทดลองก่อนครับเผื่อใครที่แบบว่าอยากจะ ลองเปลี่ยนนะครับเป็นหัวไทเทเนียมนะครับซึ่งมีความคงทนนะครับแล้วก็ มีในเรื่องของ ความสวยงามด้วยจริงๆแล้วมันก็ดูดีนะครับเพราะว่าทองเหลืองจริงๆแล้วถามว่าสวยไหมก็สวยนะแต่ว่าหัวออกสีไทเทเนียมนี่ผมว่ามันคลาสสิกดีมันดูแปลก
ครับ
นะครับ
ครับครับ
โอเคใครๆที่อยากจะรู้เรื่องปลอกไทเทเนียมก็ได้ไปพอสมควรทีนี้มาถึงเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะคุยไว้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ก่อนที่จะคุยก็คือเรื่องของไม้คิวกาลิตี้ครับ อาจารย์กุ้งอย่างนี้ได้ไหมครับผมเนี่ยอยากจะให้เวลาอาจารย์กุ้งเต็มๆเลยในการคุยเรื่องกาลิตี้แต่ทีนี้มันอาจจะต้องให้อาจารย์นะครับเตรียมในเรื่องของเขาเรียกอะไร อุปกรณ์ให้ดู ซึ่งอาจจะเป็นแผ่นภาพเดี๋ยวผมจะทำไว้ให้หรือว่าอาจารย์สะดวกมีคำถามอ๋อมีคำถามอาจารย์ครับมีคำถามนิดนึง ถ้าเปลี่ยนปลอกหัวคิวก็จะใหญ่ขึ้นหรือว่าต้องไล่แทงไล่สเปคใหม่
ว่า
ไล่ทรงคิว
ก็แล้วแต่คนที่จะใช้อะครับว่าจะเอาสเปคเดิมหรือจะเอาใหญ่ขึ้นหรือจะเล็กลงได้หมดครับ
คุณสราวุธ อ๋อ โอเคบางคนอยากจะเปลี่ยนหัวไซส์ใหญ่แสดงว่ามีโอกาสให้คุณได้เปลี่ยนหัวไซส์ใหญ่ถูกไหมฮะเพราะว่าตัด
ครับ ครับ ใช่
มันก็จะได้ใหญ่ขึ้น
ครับ ใช่ใช่
แต่ถ้าไม่อยากได้ใหญ่ขึ้นได้สเปคเดิมก็จะไล่คิวให้ มาเป็นหัวทรงเดิมอ๋อ
ใช่ครับ ครับ
โอเค ครับผม คำถามจากคุณสลาวุธนะครับ เป็นคำถามที่ดีครับมีประโยชน์นะครับ ใครมีคำถามถามมาได้อีกนะครับ ทีนี้เรื่อง Gravity ผมกลัวเวลามันไม่พออาจารย์กุ้งครับผมอยาก
ครับ
จะให้อาจารย์ คร่าวๆได้ไหมครับว่าจริงๆไม้ Gravity หรือว่าจะเราจะคุยกันแบบเต็มๆเลยไหมอาจารย์
อ๋อ ก็เกินหน่อยก็ได้ครับคือไอ้ gravity เนี่ย
หือ นะ อา ครับ
มันไม่ใช่ล้มลุกมันไม่ใช่ล้มลุกนะ gravity เนี่ย
ครับอา
คำว่า gravity ไม่ใช่ล้มลุก gravity คือแรงโน้มถ่วง แรงโน้มถ่วงเนี่ยเป็นสูตรการทำคิวที่เขาส่งมาให้ผมทำจากอังกฤษ
ครับ
ผมไม่ได้คิดเองผมไม่ได้คิดเองนะครับเขาส่งมาให้ผมทำแล้วก็ผมทำส่งเข้าไปแล้วผมก็ทำมาลองใช้เอง
อืม ครับผม ครับ
ซึ่งผมปรากฏ
อืม
ว่ามัน feeling มันโอเคแล้วก็ให้นักกีฬาหลายๆคนเนี่ยลอง test แล้วเนี่ย มันเป็น อะไรที่ถ้าไปบวกกับไทเทเนียมเลยแล้วยิ่งประสิทธิภาพสูงมาก
อืมครับแสดงว่า
ครับ
ผมเองก็ต้องเข้าใจว่าคำว่าล้มลุก ก็แปลว่าจริงๆแล้วมันคนละเรื่องกับ Gravity
คนละเรื่องกันครับ
Gravity คนละเรื่องกันใช่ไหมครับอ๋อแสดงว่าทุกคนก็เข้าใจผิดอะสิเข้าใจผิดกันหมดเลยอาจารย์
แต่ ใช่
เออเข้าใจว่าอ๋อถ้า
ใช่
Gravity ต้องล้มลุกคือกลิ้งแล้วแต่จริงๆแล้วเหตุผลที่มันเป็นอย่างนั้นคือเรื่องของแรงโน้มถ่วงถึงเรียก Gravity
ใช่ ใช่ครับมันต้องถ่วง
ใช่ไหมครับ
balance แบบแรง แบบกระดูกงูเรือโดยอาศัยแรงโน้มถ่วงของโลกมาเป็นพื้นฐานในการแทงสนุก ซึ่งมันจะถ่ายน้ำหนักออกไปตรงๆซึ่งจะให้แตะสะพานมือมากขึ้นนะครับ
อืม อืม อืม
ไม่ใช่เจาะตะกั่วเอียงเอียงไปถ่วงแล้วกลิ้งแล้วล้มไปลุกมาก็ถือเป็น gravity ไม่ใช่
อ๋อครับๆอืม
ครับ
จริงๆแล้วผมมีรูปบรรยากาศในโรงงานของอาจารย์กุ้งเดี๋ยวผมเปิดให้คุณผู้ชมทุกๆท่านได้ชมกันนิดหนึ่ง ครับ นะครับว่าจริงๆแล้ว นี่ที่ เมืองจันทร์นะครับอำเภอมะขามตำบลมะขามนะครับนี่คือเนี่ยครับผู้ชายคนนี้นะครับก็
ครับ
โลโก้ของ Nick Q อยู่ ก็
ครับ
เห็นอาจารย์บอกว่าเป็นบางแมตช์ใช่ไหมครับหรือไง
เป็นบางแมตช์เป็นบางแมตช์ครับที่เขาเล่นครับเป็นบางแมตช์ที่ตกลงกัน
อ๋อ ครับ แล้วก็นี่คืออีกหนึ่งนักกีฬา
ครับ
ขวัญใจชาวไทยอีกคนหนึ่ง F นะครับ
ครับ
นี่คือบรรยากาศ นะครับอย่างนี้ได้ไหมครับอาจารย์ผมเท่าที่ผมทราบเท่าที่เคยฟังมาเนี่ยแล้วผมอยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ฟังกันเนี่ยในเรื่องของ
ครับ
จริงๆแล้วข้อมูลของ Gravity มันมีนอกเหนือจากนี้อีกเรื่องกฎข้อห้ามเรื่องอะไรพวกนี้อย่างนี้ได้ไหมครับอาจารย์เรา
ครับ
เดี๋ยวผมจะมีช่วงให้อาจารย์มาคุยกันเรื่อง Gravity เต็มๆดีไหมครับเพราะว่านี่ก็เกือบครึ่งชั่วโมงดีนะครับก็ขออนุญาตเชิญไว้ก่อนนะครับผมถือว่ามันได้ความรู้จริงๆซึ่ง
ได้ครับได้ครับ ได้
Quality จริงๆแล้วอ่ะถ้าใช้อ่ะมันดียังไงเดี๋ยวจะให้อาจารย์กุ้งอธิบายว่ามันทำไมต้องเอาแรงโน้มถ่วงของโลกมาไว้อยู่ตรงไหนของไม้คิวแล้วมันส่งผลดียังไงนะครับก็อยากจะให้เป็น EP ต่อไปนะครับว่า
ครับ
ในตัว Gravity เนี่ยมันดียังไงเห็นบอกว่าที่เมืองนอกเขาห้ามด้วย จริงเท็จแค่ไหน
ถ้าเป็น100%เนี่ยห้ามลงแข่งนะครับ
อ๋อ ครับครับ
แต่ที่เราทำขายในท้องตลาดของเราเนี่ยเราใช้ประมาณ 80%
อืมครับ
8%
ครับ
80% ก็ใช้ได้ครับ
อืมอ่ะ ไม่เป็นไรเรื่อง Gravity ผมจะให้อาจารย์กุ้งเป็นคนสาธยายทั้งหมดใน EP ต่อไปนะครับโอ้ย EP ต่อไปน่าจะไม่ได้อาจารย์กุ้งขับรถอยู่อาจารย์กุ้งบอกแล้วเป็น
ครับ
ไปที่ Northern นะครับ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมติดตามครับว่าจะเป็น EP ไหนนะครับว่าคุยกันเรื่อง ไมคิว Gravity เดี๋ยวจะได้ทำข้อมูลแบบชัดเจนเลยมาให้เห็นกันเลยว่าเฮ้ยอะไรมันอยู่ตรงไหนไอ้คำว่าแรงโน้มถ่วงบางคนฟังแล้วไม่เก็ตไม่เคลียร์นะครับก็จะทำข้อมูลมาให้ชัดเจนและให้อาจารย์กุ้งเป็นคนเล่าว่าขบวนการจริงๆนะครับมันคืออะไรนะครับที่ทุกคนเรียกล้มลุกล้มลุกล้มลุกนะครับจริงๆมันไม่ใช่นะครับมันเป็นเรื่องของวิธีการทำในเรื่องของแรงโน้มถ่วงอย่างที่อาจารย์กุ้งพูดนะครับก็
ครับ ครับ
อาจารย์กุ้งมีอะไรจะเพิ่มเติมในเรื่องของ ปลอกไทเทเนียมอีกไหมครับเชิญได้เลยครับเผื่อใครอยากจะลอง ใครอยากจะทดสอบ สองที่ ต้องอ๋อมีเดี๋ยวนะเมื่อกี้คุณสราวุธเขาถามมา มีเรื่องของงบประมาณป่ะ
ครับ
ไม่มีอาจารย์กุ้งงั้นอาจารย์กุ้งบอกเลยครับว่าหัวไทเทเนียมเนี่ยครับแพงป่ะ ผมถามหน่อยว่าผมพอผมอยากทำ
ก็ ผมขายอยู่ขายปอกอย่างเดียวขายอยู่500ต่อปอกนะครับ แล้วถ้าเปลี่ยนด้วยก็คิดค่าเปลี่ยนเนี่ยอีก300เป็น800ถ้าซื้อไปเปลี่ยนเองก็500ครับ
ครับ อืม ครับครับอื
ครับ
มโอ้โฮ
ก็เปลี่ยนได้ทั้งที่โรงงานจันทบุรีแล้วก็ที่ ร่มเกล้าซอย 5ก็ได้นะครับมีช่าง
ร่มเกล้า ครับ อืม
ทำอยู่เหมือนกัน
มีช่างทำ อืมเพราะว่าผมเองก็อยากลองซึ่ง
ครับ
ผมก็อยากรู้ว่า feeling เป็นยังไงก็ใครที่อยากลองเหมือนผมก็ไปลองได้ไปลองก่อนก็ได้นะครับยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเผื่อคุณอยากจะรู้ว่า
ครับ
feeling ก็มีไม้ให้ลองที่ร่มเกล้าซอย5หรือที่จันทร์สำนักงานใหญ่นะครับก็ไปหาอาจารย์กุ้งได้นะครับ
ครับ ครับ
เอาละครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์กุ้งครับที่ให้เกียรติทางรายการนะครับ
ครับสวัสดีครับ
มาสัมภาษณ์กันนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลความรู้แล้วก็กราบเรียนเชิญไว้ล่วงหน้าในเรื่องของ ไมคิว Quality นะครับผมก็จะได้ทำข้อมูลทันแล้วก็ให้อาจารย์กุ้งเป็นผู้เล่าเหมือนเดิมครับนะครับวันนี้ทางรายการก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับอาจารย์กุ้งนะครับยังไงเดินทางปลอดภัยนะครับไปแข่งขัน
ครับ ครับ
U15 กับ U17 ถูกไหมครับที่ Northern
ครับครับ
ครับผมก็ขอให้เหล่าบรรดาลูกศิษย์ของอาจารย์กุ้งนะครับประสบความสำเร็จด้วยนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ผมจริงๆแล้วผมเตรียมรูปของ Academy ที่ โรงเรียนที่อาจารย์สอนอยู่ที่นี่ครับผมเตรียมไว้เยอะเลยแต่ว่า มันเป็นช่วงของ108 1,900เรื่องสนุกซึ่ง ก็จะถูกนำเสนอในช่วงเวลาที่ไม่มีสัมภาษณ์พิเศษนะครับประมาณนั้น <laughs> จริงๆ
ครับ ครับ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์กุ้งวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับในช่วงสัมภาษณ์108 1,900เรื่องสนุกครับขอบคุณครับ ลาเลยครับ
ครับ
ครับผม